ที่ส่งรูปมาให้เร็วดู แต่อยากมาก็ได้ เชิญ
พริกไม่ค่อยเผ็ด
อืม
โรยชีสลงไปเราจะกินชีสต้ม
อย่างเงี้ย
ใช่
แล้วมันจะต้มให้เราไง
แล้วก็ปล่อยไว้ วางไว้เลย
เอามันก็
จุ่มไว้เลย
จุ่มในน้ำ
จุ่มเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลย แล้วรอมันสุก แล้วเราก็ กินเนี่ยนะคะ เนื้อจุ่ม
จะบอกว่า
เนื้อหมู
ทำชิ้นบาง
นี่เขารูดทั้งแถวเลยจ้ะ ระดับเทพกิน เทพไหม
เทพหรือชะมก
<laughs> เทพชะมกนะ เนื้อสวยนะคะ